นะคะจะพาทุกท่านมาดูชุดแต่ง Maximus GT นะคะ คันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตตัวนี้ก็ขึ้นมาจนถึงขอบไฟตาเลยนะคะ เห็นไหมคะ ของเขาชิ้นงานจะค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลย ชิ้นงานตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงานสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีดำเงานั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นชิ้นงานของสเกิร์ตนะคะ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีตัวหนังสือ ตัวนี้ จะติดตั้งก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ ก็สามารถแจ้งทางโบได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตะแกรงกันหินด้วยนะคะ ก็จะพ่นคำว่า Maximus ไว้นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นงานด้านหน้าเลย ตัวชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีตัวสติกเกอร์นะคะ ติดคำว่า GT นั่นเอง ซึ่งมันเป็นรุ่นของสเกิร์ตเขานะคะ Maximus GT นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีล้อแม็กเอาไปปัดเงานั่นเอง ล้อแม็กเดิมๆของทางนิสสันที่มาจากโรงงานแม่เลยนะคะ ก็เอาไปปัดเงา อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะ ราคา 3,000 ประมาณนี้ค่ะ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำและก็สีแดงนะคะ ก็ทำให้รถดูสปอร์ตสวยหรูขึ้นมาเลยทีเดียว ด้านข้างเขาก็จะมีคำว่า Maximus นั่นเองนะคะ ด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นท่อคู่ สี่ท่อนั่นเองค่ะ ซ้ายแล้วก็ขวา ตรงกลางของทางด้านหลังของสเกิร์ตนะคะ ก็จะมีคำว่า Maximus นั่นเองค่ะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ ประมาณนี้สวยหรูดูมีสไตล์เลยทีเดียวค่ะ